สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่มาอุดหนุนโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้มาเที่ยวบ้านนาอ้ายครับนี่ครับเจ้าของครับนี่ครับ
ตัวแกแหละ
วันนี้มาดู นกสายอะไรครับ ตัวนี้น้านี่สายอะไรครับเนี่ย
โด
สายอินโดครับนี่สายอินโดครับนี่ครับ
ตัวหนึ่ง
นี่นก
พ่อแม่ของใต้ตัวหนึ่ง
นี่ของ <coughs> พ่อแม่ใต้ครับเสียงยังไงครับ
เสียงก็กลางๆไปทางใหญ่
กลางไปใหญ่กดหน้าดีใช่ไหม
กด
กดหน้ามีกดหน้ากดกดหน้า
ร้องโว้เลยล่ะ
นี่ครับดูครับอยากได้ก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ แบ่ง อย่างละตัวครับตัวนี้อินโดกดหน้าครับกดหน้า
โดตัวหนึ่ง
กดท้ายกดตูดอะไรก็ว่าไปครับนี่ครับ นี่นกใต้ครับนี่ครับดูครับ
จังหวะเยอะจังหวะเยอะ
นี่จังหวะเยอะครับนี่ครับนี่ครับอยากได้ก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ นี่ อยากได้ก็แบ่งครับนี่ครับ
แบ่งเอาแบ่งตัวอะไรก็ได้
แบ่ง ครับแบ่งเอาไปเลี้ยงครับเสียงโตกดหน้ากดท้ายกดตูดนี่ครับนี่ครับมาเที่ยวบ้านนะครับนี่ครับ
กลาง
ครับ สวัสดีครับ